ต่อไปนะคะเราจะมาดูโจทย์ปริมาตรของทรงกลมนะ ข้อแรกนะคะ ทรงกลมตันลูกหนึ่งมีรัศมี 21 จะมีปริมาตร ฉะนั้นให้ r มาแล้ว เราเข้าสู่ปริมาตรเลยค่ะ ปริมาตร ทรงกลม เท่ากับ 4 ส่วน 3 นะคะ น่าจะจำสูตรกันได้แล้วเนาะ พาย r กำลัง 3 4 ส่วน 3 พายคือ <coughs> r เป็น 21 กำลัง 3 นะคะ อ่ะ เราก็คิดเลขออกมาเนาะ ก็4 คูณ 22 คูณ 21 3 ตัวเนาะ ส่วนด้วย 21 อ่ะ ตัด 21 ไปตัวหนึ่ง ฉะนั้นเราจะได้ 38808 นะคะ หน่วยของเราปริมาตรจะเป็นกำลัง 3 เป็นลูกบาศก์แล้วนะคะ ก็คือลูกบาศก์นิ้วเนาะ ลูกบาศก์นิ้วนะคะ ต่อไปค่ะ ทรงกลมตัน ความจุนะ อ่ะ วาดทรงกลมหน่อยก็ได้ ทรงกลมตัน R เท่ากับ 14 ความจุคือปริมาตรนะคะ ปริมาตร เท่ากับ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 พายเราแทนเป็น 22 ส่วน 7 เนาะ r ก็คือ 14 ยกกำลัง 3 ฉะนั้นเราก็จะเป็นนะคะ ก็ 4 คูณ 22 เนาะ คูณ 14 3 ตัวหาร 21 ก็จะเป็น 1 1 11,498.67 นะคะ ลิตรนั่นเอง อ๋อ ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่หน่วยโจทย์ถามเป็นลิตร เราก็มาเทียบต่อว่า 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 1 ลิตรนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิด 11498.67 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็เท่ากับเอา 1,000 หารเนาะ 11498.67 หารด้วย 1,000 นะคะ ก็จะแปลงหน่วยเป็นลิตรได้ ฉะนั้นมันก็คือ 11.49867 นะคะ ลิตร ต่อไปข้อ 3 นะคะ ทรงกลมมีพื้นที่ผิวเท่ากับปริมาตร อ่ะ ฉะนั้นเราเข้าสู่พื้นที่ผิว พื้นที่ผิวคือ พื้นเดี๋ยวกันนะ พื้นที่ ผิวเท่ากับปริมาตรนะคะ พื้นที่ผิวคือ4พาย r กำลังสองปริมาตรคือ4ส่วน3พาย r กำลัง3ทรงกลมเดียวกัน ฉะนั้นรัศมีต้องเหมือนกัน สิ่งที่เราสามารถตัดทอนได้เนาะ ตัด4ก่อน พายก่อน r กำลังสองตัดไปเหลือ r 1ตัว ฉะนั้นเราก็จะได้ฝั่งนี้ก็คือเหลือ1เนาะ เท่ากับ r ส่วน3 r ของเราก็คือ3นั่นเองนะคะ ฉะนั้นทรงกลมนี้จะมีรัศมีเนาะ ทรงกลมนี้ มีรัศมี3หน่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ4นะคะ ทรงกลมให้พื้นที่ผิวมา <coughs> พื้นที่ผิวสูตรคือ เขียนก่อน พื้นที่ผิวให้มาแล้วเท่ากับ324พาย โจทย์ให้พื้นที่ผิวมาแล้วคือ สูตรคือ4พาย r กำลังสองนะ เท่ากับ324พายนะคะ เราตัดพายไป r กำลังสองก็เป็น324หารด้วย4นะคะ ฉะนั้นมันก็จะได้81 r คือ9 r คือ9นะคะ พอ r เป็น9เราหาปริมาตรค่ะ ปริมาตรเท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3 4ส่วน3พายคือ22ส่วน7 r คือ9กำลัง3นะคะ ก็คิดเลขออกมาเป็น 3,054.86 หน่วยเป็นลูกบาศก์นิ้วนะคะ เป็นลูกบาศก์นิ้ว ค่ะ ต่อไปข้อ5ทรงกลมตันมีปริมาตร อันนี้ให้ปริมาตรมาแล้ว ให้หาเส้นผ่านศูนย์กลาง เข้าสู่ปริมาตรเลยค่ะ ปริมาตร เท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3เนาะ36พายเท่ากับ4ส่วน3พาย r กำลัง3เราตัดพายไปนะคะ เราจะหา r ได้แล้ว36เอา3มาคูณเนาะ4เอามาหารนะคะ จะเป็น r กำลัง3ฉะนั้น r กำลัง3เราจะเป็น27ซึ่งเราจะได้ r เป็น3นั่นเองนะคะ โจทย์ต้องการเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางเราก็คูณ2ไปได้เลย ฉะนั้นเส้นผ่านศูนย์กลางคือ เท่ากับ 6 นิ้วนะคะ หน่วยเป็นนิ้ว อ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 6 ทรงกลมมีปริมาตร เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาเข้าสู่ปริมาตรก่อน ปริมาตรเท่ากับ 243 ส่วน 2 พาย โจทย์ให้มานะ เราก็เข้าสู่ปริมาตรคือ 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 นะคะ เท่ากับ 243 ส่วน 2 พาย สิ่งที่ตัดได้ r อ่ะ พายตัดไปกันนะคะ แล้วหาค่า r ออกมา 243 3 ตัวนี้หารอยู่เอามาคูณ 4 มันอยู่ฝั่งนี้คูณอยู่ย้ายมาหารนะคะ มาคูณกับ 2 ตัวนี้ ฉะนั้น r กำลัง 3 ก็จะเป็น 91.125 เป็นกำลัง 3 อยู่ทำไงถึงจะได้ถอดรากที่ 3 นะคะ ก็คือ 4.5 นั่นเอง 4.5 คูณกัน 3 ตัว ก็จะเป็น 91.125 เราได้ r ละ 4.5 ไปหาพื้นที่ผิวต่อนะคะ พื้นที่ผิวเนาะ 4 พาย r กำลัง 2 นะคะ 4 คูณ 22 ส่วน 7 คูณ r 4.5 กำลัง 2 ฉะนั้นเราก็จะได้ 1,145.57 นะคะ หน่วยของเราก็จะเป็นพื้นที่ผิวเนาะ ตารางนิ้วนะคะ โอเคค่ะ